ติดเตาดีกว่า ฮัลโหล นี่วันนี้มีสันในนะครับ กับสันคอ ย่างหมักไว้แล้ว จะทำเอามาย่างกับกระทะนะครับ แล้วก็จะทำน้ำตกคอหมูย่าง น้ำตกคอหมูย่าง เปลี่ยนเป็นมื้อกลางวันมั่ง ขี้เกียจไปซื้อเขาครับทำเองก็ได้อร่อยเหมือนกัน เอาครับลุยเลยครับวาง แวบโอ้โหเสียง ตัวนี้หนาหน่อย เล็กวาง วาง โอ้ได้หลายชิ้นอยู่นะ เหลือแต่ชิ้น โอเค หอมจัง โอ้ กลิ่นรากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราหมักไว้ วางไว้นี่ครับเดี๋ยวมันไหลไปเอง ตามสักหน่อยโอเคสวยงาม สวยงาม ว้าว ส่วนหนาไว้ตรงกลางครับโดนไฟ โอเค ชิบ โย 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 ทำเป็นหมูย่างไปเลย ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว เอาละครับหมูเราได้แล้วสำหรับทำน้ำตก มาหั่นกัน โอเค โอเคงาม ทำน้ำตกหมูดีกว่าเราก็ เอาหมูย่างของเราลง แบ่งทำเป็น2หม้อดีกว่านะครับเดี๋ยวจะเยอะเกิน โอเคสวยงาม เตาครับ แค่นี้พอ ใส่ด้วยน้ำสต๊อกหมู น้ำสต๊อกที่ทำเมื่อวานนะครับ นะครับ ให้เดือดเลย เครื่องปรุงเราก็จะมีน้ำมะนาวมีพริกป่น ข้าวคั่วเราไปไหนแล้วอยู่นี่เอง เราต้องมีหอมแดงซอย เอาครับเดือด น้ำเล็กน้อยปิดไฟปรุงรสแล้วครับ สตาร์ทด้วยข้าวคั่ว ใส่แล้วเยอะอร่อย หอมแดงครับ
ตัว จานเนี่ยกำลังขึ้น
หอมแดงลงแล้ว ใส่น้ำมะนาวสักหน่อยครับบีบเองกับมือ2 ช้อนครึ่ง พริกป่นครับ จัดไป ต้นหอม เยอะๆ น้ำปลาดี เร่งมือนิดนึงชบสวยงาม อยากได้ข้าวคั่วอีกหน่อยให้หอม โอ้เกณฑ์มะนาวขึ้นมาแล้วครับสุดยอดเรียบร้อยโรงเรียนจีน ใส่จานครับน้ำตก หมูย่างน้ำตกสันคอสันใน ผสมกันครับ เราจะทำน้ำสักนิดหนึ่งนะครับ เรียบร้อย น้ำตกหมูย่างครับ